พบกับต้นและนิกและร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับของสวยๆในช่วงเวลาดีๆของพวกเราเช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกในทุกๆคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีของสวยๆงานดีๆชิ้นไหนบ้าง ตามต้นมาเลยเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อพร้อมๆกันเลยครับ
แหวนเพชรแถวคู่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดหนึ่งสอง กรัม ประดับเพชรจำนวน ยี่สิบสี่ เม็ด รวม แปดสิบสี่ ตังค์ ขนาดแหวนอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ราคาขายนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรแถวชิ้นนี้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ ก้านแหวนหนาแล้วก็ โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆ แหวนเพชรนะครับ ก่อนจัดส่งเครื่องประดับจากทางร้านทุกชิ้นเนี่ยต้นกับนิกจะชุบล้างนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนจัดส่ง วงนี้นะฮะน่าใช้ตรงที่ว่าเขาจะใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ มาประดับข้างในของเพชรเนี่ยก็ตำหนิน้อย โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยเกินราคา งานสวยแล้วก็มีคุณภาพใช้งานได้จริงครับ พี่ๆนะครับที่ชอบซื้อแหวนที่เวลาเราซื้อเนี่ยแล้วเราได้ใช้งานบ่อยๆ พวกแหวนเพชรแถวโดยเฉพาะแหวนเพชรแถวคู่แบบนี้นะครับ ถือว่าน่าจะตอบโจทย์มากๆเลย ใครใส่ก็สวยแล้วก็เป็นแบบพิมพ์นิยมครับ ที่ว่าใส่ทำงานเนี่ยก็ดูเรียบร้อย หรือแม้กระทั่งจะใช้ใส่ไปเที่ยวหรือว่าใส่ออกงานก็ได้ อรรถประโยชน์จริงๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้พระนางพญาเนื้อผงกรอบทองนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ องค์พระนางพญาเนื้อผงน้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดสี่ กรัม หน้ากว้างของจี้จะอยู่ที่ สองจุดสอง คูณ สามจุดสี่ เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สวยแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาพิจารณากันที่กรอบทองกันก่อน กรอบทองนะครับ ไม่แตกร่อนนะฮะ แล้วก็องค์พระอยู่ในกรอบกันน้ำ สภาพสวยครับ โดยที่ลวดลายขององค์พระนางพญานะครับ ลวดลายของท่านเนี่ยจะสมบูรณ์คมชัด แล้วก็ขนาดเดี๋ยวเราค่อยมาดูขนาดกัน แต่ว่าขนาดนี้เป็นขนาดที่ ใช้บูชานะครับ ใส่ติดคอบูชาในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วก็บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงด้วยครับ ขนาดประมาณนี้เลย เทียบกับลำตัวต้นนะครับ จะเห็นได้เลยว่า เอ่อ องค์ท่านนะครับ เห็นชัด เห็นไหมฮะ สวยงามจริงๆ ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบสะสมงานพระกรอบทอง ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้เหรียญหยกเกาะทองนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดห้าหนึ่ง กรัม ส่วนที่เป็นทองเนี่ยจะนำมาเกาะกับเหรียญหยกพม่า แล้วก็จะประดับด้วยทับทิมนะครับ หน้ากว้างของจี้ สองจุดสอง คูณ สามจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สวยงามนะครับ แล้วก็ความหมายดีมากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้ เหรียญหยกเนี่ย ใส่นะครับ เอาเคล็ด นอกจากใส่เพื่อความสวยงามนะครับ ความหมายของเขาเนี่ยช่วยทำให้เรามีเงินมีทองนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือว่าค้าขายใส่พวกจี้เหรียญหยกเนี่ยจะช่วยทำให้ทำมาค้าขายคล่องครับ และที่สำคัญหยกยังช่วยทำให้สุขภาพดีแล้วก็สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ในทุกๆเรื่องด้วยเห็นไหมฮะ นอกจากความหมายที่ดีตัวเรือนนะครับที่สวยงามแล้ว ราคาก็ยังดีอีกด้วย กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ แหวนเพชรดอกพิกุลงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดสามเก้า กรัม ประดับเพชร รวมทั้งวงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ตังค์ แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ จำนวน เก้า เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ประดับเพชรบริวาร สิบ เม็ด รวม ยี่สิบ ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซี เอฟ มาก่อนได้เลยนะครับ แหวนวงนี้สวยนะครับ นอกจากตัวเรือนเนี่ยที่สวยหวานนะครับ ดูดีด้วยความพริ้วไหวนะครับ ทำเป็นช่อดอกพิกุลแล้ว ยังใช้เพชรสวยอีกด้วย ตัวเพชรที่ประดับเห็นเป็นเม็ดขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยน่ามีไว้ใช้มากๆเลย โดยเฉพาะนะครับ ถ้าพี่ๆเนี่ยกำลังมองหาซื้อแหวนเพชรสักวงหนึ่งที่อยากได้นะครับ ที่งานสวยๆ ลวดลายแบบหวานๆนะครับ ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป วงนี้ต้นแนะนำเลย ความแวววาวของเพชรนะครับ เวลาโดนแสงไฟเนี่ย เขาจะระยิบระยับแล้วก็สวยงามเหลือเกิน หน้าแหวนเรามาดูหน้าแหวนกันบ้างครับ ขนาดเวลาเราใส่เนี่ยจะได้หน้าแหวนประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ความชัดเจนแล้วก็ความสวยงามของเขาเนี่ยก็คือใช้งานได้จริง แล้วก็ใส่กันได้บ่อยๆ ใส่ได้ในทุกๆโอกาส ไม่ไม่จมไม่กลืนไปกับนิ้ว ซี เอฟ เลยครับ ต่างหูมรกตดอกพิกุลประดับเพชรซีกงานเก่านะครับ ชิ้นนี้สวยมากๆเลย ถ้าพี่ๆเป็นคนที่รักงานเพชรซีกชอบเพชรซีกเนี่ยห้ามพลาดนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบหก กรัม เม็ดยอดจะประดับด้วยมรกตแซมเบีย แล้วก็ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างของต่างหู สองจุดสอง สองจุดศูนย์ คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ได้ต่างหูดอกพิกุลที่ประดับเพชรซี่คู่ใหญ่นะครับ นอกจากจะได้ต่างหูคู่ใหญ่ ความสวยงามแล้วก็ความน่าซื้อเนี่ยอยู่ที่ยอดมรกต มรกตเม็ดใหญ่นะครับ จะเป็นมรกตแซมเบีย ตกข้างหนึ่งเนี่ยตกประมาณข้างละสองกะรัตกว่านะครับ แล้วก็ตัวของเรือนทองเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ทั้งตัวเรือนนะฮะที่เป็นดอกพิกุล ก้านแล้วก็แป้นเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเลยครับ ส่วนที่เป็นเพชรซี่ที่ประดับแวววาวแล้วก็ชัดเจนครับสำหรับงานเพชรซี่ที่เป็นงานเก่าแบบนี้นะครับ สีของทองคำเนี่ยจะสุกเป็นสีทองลูกบวบเลย สวยงามแล้วก็ดูมีเสน่ห์ทุกครั้งที่ได้หยิบมาใช้งานแน่นอน ขนาดต่างหูก็เห็นชัดแบบนี้นะครับ แหวนโล่เพชรประดับบุษราคัมนะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดหกเจ็ด กรัม ประดับบุษราคัมนะฮะ รวมทั้งวงในอยู่ที่ ห้าสิบห้า ตังค์ แล้วก็ประดับเพชรรวม หกสิบแปด ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งานสวยครับ เป็นงานจิวเวลรี่ที่น่าใช้ น่าใช้อย่างไรก็คือดีไซน์ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเน้นดีไซน์ที่ดูเก๋แปลกตานะครับ แล้วก็ดูไม่เหมือนใคร ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับ ในการใช้เพชรแล้วก็บุษราคัมมาตัดขับสีกันฮะ พี่ๆสังเกตที่การฝังแล้วก็ตัวเรือนเขาจะใช้เพชรเม็ดเล็กๆเนี่ยมาจัดฝังนะครับ งานเรียบร้อยมากๆ แล้วก็เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะฮะ ตัดขับกับสีของบุษราคัมซึ่งเป็นสีเหลืองน้ำทองเนี่ยบอกเลยว่าเข้ากัน งานที่มีดีไซน์แบบนี้ใส่เต็มหน้านิ้วแบบนี้และที่สำคัญมาในราคาที่เบาๆแบบนี้นะครับ อยากให้พี่ๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบงานจิวเวลรี่เนี่ยพิจารณาวงนี้ได้เลยแล้วก็กด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ งานดีมีคุณภาพใส่แล้วไม่เหมือนใครครับ สร้อยข้อมือเขียวส่องขั้นเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด กรัม ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์แล้วก็ ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม สี่สิบแปด ตังค์หน้ากว้างนะครับ ของสายสร้อยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร ความยาว สิบหก เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆเลย ชิ้นนี้นะครับ ต้นบอกเลยว่าถูกแล้วก็คุ้มมากๆ ตัวเพชรกับทองก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้ ตัวเขียวส่องหลายๆเม็ดเนี่ยเป็นส่วนที่แถมไปเลย เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลย โดยเฉพาะถ้าพี่ๆนะครับ เป็นอีกท่านหนึ่งที่สะสมงานพลอยโดยเฉพาะชื่นชอบเขียวส่องเส้นนี้นะครับ พี่ๆรีบกด ซี เอฟ มาได้เลย เพราะว่าได้ ชิ้นงานนะครับที่สวยแล้วก็มีดีไซน์ที่เราใช้งานได้บ่อยๆ และอีกประการเลยก็คือได้ชิ้นงานที่ถูกมากๆ รับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนฮะ เรามาดูขนาดกันบ้าง ขนาดนะครับเวลาใส่ขึ้นข้อมือเทียบกับข้อมือต้นได้ประมาณนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่เล็กเลยแล้วก็มองระยะไกลเนี่ยยังเห็นเขียวส่องเป็นเม็ดเลย เขียวส่องก็มีความแวววาวนะครับ แล้วก็เฉดสีของเขาเป็นสีเขียวก้านมะลิสวยงามจริงๆครับ จี้เสด็จพ่อรอห้ากรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญรอห้าเนื้อเงินลงยานะครับ น้ำหนักรวมทั้งองค์อยู่ที่ ยี่สิบจุดหกห้า กรัมประดับเพชร ห้าสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งสอง กะรัต หน้ากว้างจี้นะครับ จะอยู่ที่ สองจุดเก้า คูณ สามจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาบูชาเพียง สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนที่ชอบ แล้วก็ศรัทธานะครับในเสด็จพ่อรอห้าอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆเลย ความน่าซื้อน่าบูชาเนี่ยอยู่ที่ชิ้นงานครับ งานแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ได้องค์เสด็จพ่อรอห้าเนื้อเงินลงยาสภาพดีมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดนะครับ เห็นไหมฮะ ขนาดเนี่ยใส่เห็นชัดบูชายังไงก็สวย ถ้าพี่ๆนะครับมีสร้อยคอห่วงเพชรเนี่ยรับรองเลยว่าใส่บูชาองค์เสด็จพ่อรอห้านะครับ องค์นี้เนี่ยจะทำให้ดูดีมากๆเลย องค์ท่านอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนบุษราคัมเรือนเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเจ็ดสาม กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะ เจียระไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่ถึง สี่จุดหกห้า กะรัต เม็ดใหญ่จริงๆเลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบจำนวน สามสิบ เม็ด รวม ห้าสิบเจ็ด ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขายเพียง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลย พี่ๆดูสิครับ ความสวยนะครับ แล้วก็ความแวววาวของบุษราคัมเนี่ยจัดเต็มในตัวเรือนแบบงานเก่า เขาจะทำขึ้นช่อลายพันพฤกษานะครับ สวยงามแล้วก็ละเอียดละออ่อนหวานมากๆ จะประดับด้วยเพชรกุหลาบ ตัวเพชรกุหลาบเนี่ยก็เล่นไฟไม่บอดนะครับ ส่วนตัวของบุษราคัมให้รูปให้ภาพเล่าเรื่องเลยฮะ ดูน้ำดูความแวววาวของบุษราคัมเม็ดใหญ่ๆ บอกเลยนะครับว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คุ้มจริงๆ เทียบขนาดกับหน้านิ้วนะฮะ นิ้วต้นเวลาใส่เนี่ย เห็นไหมครับ มองระยะไกลยังเห็นบุษราคัมเนี่ยเป็นเม็ดแล้วก็เห็นความแวววาวของเขาแบบเต็มๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ
อนุญาตประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยพี่ๆเพียงแคปรูปภาพ แล้วก็กดมาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยโดยการเพิ่มเพื่อนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันนะครับ สามารถที่จะ แอด ไอ ดี ไลน์ ตามด้านล่างนี้ แอดบุญพิทักษ์ แอด บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัวแอดนำหน้าก่อน สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตเช่นเดิม แต่ว่าจะเป็นในช่วงบ่ายนะครับ แล้วรอรับชมการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย